สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ เดี๋ยวมาดู สินค้าด้านในนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ แกะไปแล้วนะครับ ก็เป็นขวดนะครับ เป็น สารล่อแมลงวันทองนะครับ ตัวนี้เป็นขวด 120 ซีซีนะครับ ก็เป็นตัวดักจับตัวผู้นะครับ ตัวนี้เคย ซื้อมาลองใช้แล้วนะครับ ขวดเล็กนะครับ ก็ ใช้งานได้ผลดีนะครับ ก็เลยซื้อเป็นขวดใหญ่นะครับ ก็จะมีวิธีใช้นะครับ แล้วก็อัตราการใช้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่ผมแจ้งไปก็คือซื้อมาแล้วมัน ใช้ได้จริงนะครับ ก็เลยซื้อเป็นขวดใหญ่มานะครับ ตัวนี้ ช่วงนี้ครับหน้าผลไม้นะครับ ก็ แมลงวันทองก็เยอะนะครับ ก็ หาวิธีป้องกันนะครับ โดยใช้สารล่อแมลงวันทองนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ขวดละ 300 กว่าบาทนะครับ300 กว่าบาท ท่านใดสนใจสินค้านะครับ ก็ กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ